แข็งตีนรถเบาดีก็ได้ หนักได้ สาวแตงอ่อนเด้อ เอามาปะไว้ก่อนแล้ว ได้จั่งหามไปเนาะ ตากไว้ตามฮั้วตามหยังก็ได้กับพวกสาดนี่เด้อ
โดย
หลังจากข้อยกลับแล้วเก็บโลดได้ เออ บ่ฮ้าว บ่กลับข้อยก็สิให้สาดไปตากไว้ตามฮั้วก็ได้ ฮั้วแบบนี้ กะว่ามันแห้ง หรือว่าเจ้าเอาไปตักน้ำล้างแล้วจึงตากก็ได้
โดย
<coughs> อันนี้เบื่อสิ <coughs> นั่นได้นี่บ่ได้ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชม พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้เบาลี่ก็อยู่ที่เฮือนสาวแตงอ่อนพี่น้องเนาะ ตามสัญญาพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสาวแตงอ่อนหยุด ย้อนบ่แม่นว่าลาวค้านอีหยังพี่น้องเนาะ รถเพิ่นเพเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้เบาลี่ก็ได้ซื้อข้าวมาให้สาวแตงอ่อนเพิ่นพี่น้องเนาะ อัน 40 โลพี่น้องเนาะ ก็ 600,000 กีบหั้นแหละพี่น้อง ก็เป็นเงินของแม่ตู้เฮือง และก็แม่สมนัสพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ฝากเบาลี่มาจำนวน 50 เหรียญพี่น้องเนาะ 50 ดอลลาร์ กะเบาลี่ก็ได้ซื้อหลอดไฟเนาะพี่น้องเนาะ หลอดไฟหั่นกะ 110,000 พี่น้อง รวมสายรวมปลั๊ก 110,000 นะ แล้วกะผ้าห่มพี่น้องเนาะ ผ้าห่มกะผ้าห่มโตๆ เนาะพี่น้องเนาะ กะ 220,000 เนาะ ไปซื้ออยู่ฮ้านเวียดมื้อก่อนนะ กะเป็น 300,000 กับอัน 30,000 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะไปซื้อข้าวบัดนี้พี่น้องเนาะ ซื้อข้าวก็ 600,000 พอดีเป็น 900,000 กับ 30,000 พี่น้องเนาะ 900,000 กับ 30,000 กะเงิน 1 ล้านกับอัน 50,000 พี่น้องเนาะ 50 เหรียญนะ 1 ล้านกับ 50,000 เบิ่งเบาลี่สิลบเบิ่งเหลือเท่าไหร่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นฝากมาหลายมื้อแล้ว สาวแตงอ่อนบ่นั่นนะ 1 ล้านกับ 50,000 ลบ 930,000 เอาแล้ว เหลือเงินอยู่ 120,000 พี่น้องเนาะ เหลือเงิน 120,000 นี่เบาลี่มื้อหน้า เบาลี่ว่าสิซื้อซี้นหมูมาให้เพิ่นพี่น้อง ให้เพิ่นเฮ็ดแห้งเนาะ อันนี้ก็ได้เหลือเงินอยู่ 120,000 เงิน 1 ล้านกับ 50,000 เหลือเงินอยู่ 120,000 กีบพี่น้องเนาะ เบาลี่สิบ่ได้มอบเงินให้เพิ่นดอก เบาลี่สิไว้ซื้อซี้นหมู เพราะว่าเบาลี่ได้บอกอันทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไปแล้ว เบาลี่ก็สิเฮ็ดตามคำเว้าของเบาลี่เองเนาะพี่น้องเนาะ เหลือเงินเท่าไหร่เบาลี่ก็บอกเพิ่น เหลือเงิน 120,000 เบาลี่ก็ไว้ซื้ออันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อพี่น้องเนาะ เบาลี่ก็หลายมื้อได้นี่จังใช้เงินอันล้านกว่าน้อยๆ นี่เบิดก็ได้พี่น้องเนาะ ล้านกว่าน้อยๆ ว่าซั่นซะ ก็ถือว่าจนได้ข้าว ข้าวกับข้าวใหม่พี่น้องเนาะ ข้าวกับข้าวใหม่ เฮ้ย ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າໃໝ່ອີກແລ້ວຫາພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຂົ້າເກົ່ານີ້ ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີແລ້ວ ເພິ່ນວ່າດຽວນີ້ເຂົ້າເກົ່ານະ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງກໍມັນອາດຊິບໍ່ຫອມເຂົ້າເກົ່ານະພີ່ນ້ອງ ບ່າວລິເລີຍບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົ້າເກົ່າ ເຂົ້າໃໝ່ມັນຊິຫອມແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕິຈ້າ ເຂົ້າເກົ່າມັນຊິບໍ່ຫອມ. ໂອ້ ເຂົ້າເດ້ ຢາກນັ້ນແດ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເຂົ້າເກົ່ານີ້ມັນຊິຖືກແດ່ ເຂົ້າເກົ່ານີ້ປະມານໂລ 10 ປາຍພັນ 12 13 ເຂົ້າອັນໃໝ່ນີ້ປະມານໂລ 14 15 ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະ ໄລ່ເບິ່ງກັນເນາະ. ກໍຖືວ່າພາລະກິດກໍເສັດສົມບູນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບ່າວລິຊິໄປຍົກເຂົ້າມາໃຫ້ເພິ່ນລະ ເຂົ້າກໍໄດ້ໃສ່ທາງໜ້າມາ. ສາວແຕງອ່ອນກໍບໍ່ປູຈັກເທື່ອ ສາດ ບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ແຂງທີ່ລົດເບົາດີກໍໄດ້. ໜັກເດ້ສາວແຕງອ່ອນເອີຍ. ເອົາ ມາປະໄວ້ກ່ອນແລ້ວ ແລ້ວຈັ່ງຫາມໄປເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີດຽວ ເອົາ ສະບາຍດີບັດນີ້.
ສະບາຍດີ.
ເດ້ ຈຶບ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ເຂົ້າສານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເບົາລິເອົາອອກໄປ ບໍ່ຕົງ ບໍ່ຕົງ ເຈົ້າກໍປິ່ນໜ້າທາງນີ້ເນາະ. ເປັນຫຍັງ? ອໍ ແຕ່ມາແຕ່ໃສເມື່ອກີ້ນີ້?
ໄປຫຼິ້ນນຳນ້ອງໄມ້.
ຫຼິ້ນນຳນ້ອງໄມ້.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນໝູ່ກັນ ເພິ່ນກໍໄດ້
ໂດຍ
ໄປຫຼິ້ນນຳກັນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ກໍຖືວ່າຖິ້ມແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຍັງ.
ຄັນຖິ້ມແລ້ວຄ່ອຍເອົາໄດ້ນີ້ ກໍຊິເອົາມືໄວ້ໃຊ້ປະໂຫຍດ ພີ່ນ້ອງນີ້ນະ ນີ້ນະ ເປັນຄ້ອນຕີຂອງພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນ. ເຮີ້ຍ ດີໃຈບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ?
ແມ່ນ.
ເຂົ້າໃໝ່ເດ້ນີ້ນະ 40 ໂລກິນໄດ້ຫຼາຍເຕີບເດ້ນີ້ 40 ມື້ແລ້ວ ຄັນເຈົ້າກິນມື້ລະໂລ ຂ້ອຍວ່າບໍ່ເບິດມື້ລະໂລ.
ບໍ່ເບິດ.
ບໍ່ເບິດບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ເບິດດອກມື້ລະໂລ ຖ້າເຮົາບໍ່ກິນອີ່ຫຼີອະຫຼໍໄດ໋.
ໂດຍ.
ຊີວິດພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊ່ຳນີ້ແຫຼະ. ໄປຫຼິ້ນນຳນ້ອງໄມ້ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ຕຳບັກຫຸ່ງ?
ຕຳໝີ່.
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 โอ้ ติดต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เงินที่เพิ่นฝากมาซื้อข้าวแล้วก็ซื้อผ้าโตโตซื้อรถไฟนะ
โดย
เงิน 1 ล้านกับอัน 50,000 แล้วก็ข้อยก็ซื้อรถไฟหั่นก็110,000ซื้อผ้าโตโต220,000แล้วก็มาซื้อข้าว600,000เหลืออยู่120,000เนาะแม่นบ่
โดย
เหลืออยู่120,000แล้วก็สิมื้อหน้าสิซื้อชิ้นหมูมาให้เพราะว่า
โดย
คันอัน บ่ซื้อชิ้นหมูมาให้ก็ บ่คือคำเว้าเบาหลีได้บอกผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะ
โดย
เนาะ
โดย
ก็ซื้อเทื่อละหน่อยมันก็เบิดพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แล้วจังสิเข้าโจมข้างในไว้ให้เด้อนี่ก็ได้
โดย
หามแล้วกับข่อยเนาะข่อยก็น่าจะหามได้บ่แบกผู้เดียวได้บ่
บ่ได้แล้วแบบคนเดียว
ห่าน แบกผู้เดียวก็บ่ได้พี่น้องเนาะสะแตงอ่อนนะ ข้าวกับเรือตั้งแต่อันพ่อเฒ่าจุนทรนั่นพุ่นมาเนาะ
แม่น
พ่อเฒ่าจุนทรเสียข้าวกินทานแล้วเด้ข้าวพี่น้องมาซอยฮะ
แม่น
แม่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ดีแล้วทำงานก็ได้ ชีวิตของคนเฮา มันก็พอส่ำนี้ สาวแตงอ่อนเลย
โดย
สาวแตงอ่อน คือสิแบบว่าโล่งใจเนาะ
แม่น
โล่งใจที่ได้อันเข้านะ
แม่น
ให้หาเงินซื้อข้าว600,000ก็ไป4 มื้อ 5 มื้อพู้นแหล้วจังสิได้
แม่น
ดำนะเกี่ยวข้าวแต่ว่า มันบัดบ่ได้มีงานจ้างตลอดบาดนี้
แม่น
งานจ้างบ่แม่นสิมีตลอด บางเทื่อเขาบ่จ้างก็เป็นเนาะ
แม่น
น้องอ้อยไปลิ้นเนาะ
นี่
โอ้ เพิ่นคือบ่ลงโรงเรียนซุมื้อนี่จะบอกเพิ่นให้เด้อ
บอกอยู่มีเจ้าเพิ่นลงเจ้าเพิ่นบ่ลงไปเกี่ยวข้าวก็วิทย์ไป บอกเพิ่นมาลงโรงเรียนเด้อว่ะ
มีแต่บอกเพิ่นลงโรงเรียนแหละ
แม่น
แบบว่า ถิ่มการเรียนนี่ถิ่มบ่ได้บ่ต้องถิ่มได้ถิ่มการเรียน
แม่น
เฮาคนบ่อันนั้นอยู่แล้ว คันเฮาคนจิตใจ แบบพัฒนา
แม่น
สมองพัฒนาแน่ยังว่าอันนี้แล้วเราก็ พอส่ำนั้น สิปาถิ่มการเรียนคนเฮาน่ะ การศึกษาดีน่ะมีไสไปกว่าครึ่ง
แม่น
เด้อสาวอ่อน ก็คือข่อยเว้าแล้วเจ้าก็อย่าลืมมันเก็บอันของพวกนี้ก็เก็บโลดแล้วชาติก็ขึ้นตากไว้หั่น
โดย
ตากไว้ตามหัวตามหยังก็ได้กับพวกสาดนี่เด้อ
โดย
หลังจากข่อยกลับแล้วเก็บโลดได้บ่เฮาบ่กลับข่อยก็สิให้สาดไปตากไว้ตามหัวก็ได้หัวแบบนี้
โดย
กาว่ามันแห้งหรือว่าเจ้าเอาไปตักน้ำล้างอะไรต่างๆก็ได้
โดย
<coughs> อันนี้เบื่อสิ <coughs> นั่นได้นี่บ่ธรรมดาได้นี่ จานได้นี่
โดย
บ่แม่นเอามาจากสวนอ้อยพุ่นมานี่
สวนอ้อยพุ่นแหละ
ท่อสวนอ้อยได้นี่แม่นบ่
แม่น
เก็บท่อมาแล้วก็มาสานเป็นสาดแม่นบ่นี่
แม่น
ปูนี่ทนได้ สาดนี่มันเป็นยางพี่น้อง เป็นท่อ ท่อเพิ่นส่งน้ำใส่อ้อยนะเนาะ แม่นบ่
โดย
อ๋อ โดย ดีแล้วสาวแตงอ่อนเอ้ย เดี๋ยวค่อยบอก อย่าฮ้ายข้อยได้เวลาข้อยบอกนะ
โดย
ว่าข้อยอยากให้เจ้าอันนั้นเด้ อยากให้เจ้าเป็นคนดี ว่าซั่นซะ อยากให้เจ้าฮู้จักอะไร เจ้าอาจสิบ่ทันจักบางอันนะ
แม่น
บางอันเจ้าก็จักแล้ว บางอันเจ้าก็บ่ทันจักก็มีเนาะ
โดย
เจ้าซื้อน้ำหวานกินบ่น่ะ
น้ำเขาซื้อให้
ไผซื้อ
ไปหลิ้นนำหมู่แล้วเขาซื้อให้
เออ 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 เขาว่าบอสเข้าไปหั่นบ่
แม่น
เพิ่นถ่ายคลิปอยู่บ่น่ะ
เพิ่นไปแล้ว เพิ่นไปนำนาลุงแก้ว
โอ้
กินต้มเป็ดเพิ่นว่า
เจ้าเพิ่นพากันไปกินต้มเป็ด
แม่น อันนี้ก็ได้ยินน้องไม้เว้า คือว่าเฮ็ดสามคนบ่แวเฮือนน้องไม้ แบบผู้หนึ่งก็บ่ได้ชูเห็นเพิ่นดอก
บ่าวพรบ่หรือบ่าวแอน
จักคนตุ้ยๆดอก
โอ้ บ่าวพร
เพิ่นจื่อเด้ เมียสุนทรบ่แม่นแล้ว
แต่เพิ่นถ่ายเจ้าอยู่บ่
ถ่ายหน่อยหนึ่งนะ
ถ่ายหน่อยหนึ่ง
ไปหลิ้นใช่ว่ะ มาหลิ้นนำน้องไม้นี่แหละว่ะ
เพิ่นทักทายเจ้าว่าซั่นซะ
แม่น
เออ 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 พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าได้ข้าวได้น้ำเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ตามคำสัญญาที่บ่าวโอลิได้ให้ไว้
แม่น
ทีเดียว ข้าวก็ 40 โลพี่น้อง 40 โลก็กินมื้อละโลก็ 40 มื้อ ข้าวตัวที่เหลืออยู่ก็หวังประมาณ 5 โล 10 โลนี่แหละเนาะ
แม่น
ประมาณ 50 มื้อรวมเบิด 50 มื้อนี่ก็เดือนเกือบ 2 เดือนพี่น้องเนาะ เดือนปลายๆพุ้นละ เดือนเกือบฮอด 2 เดือนแล้ว
แม่น
จนหลังปีใหม่พุ้นละจังเบิดข้าวเจ้า บัดนี้คันคนบ่ลัก อย่าให้คนลักเด้อ
แม่นใส่กุญแจไว้
ล็อกไว้เด้อ โอ้ ดีดีดี เจ้าใส่กุญแจไว้บ่
โดย
ไผซื้อกุญแจให้เจ้านั่นนะ
ตัวเองนี่แหละซื้อเอง
ซื้อมาล็อกเฮือน
โดย
โอ้ ดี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  สาวแตงอ่อนเด้อเนาะ ต้องรักษาเวลาเพิ่นซื้อเอาละ เฮาต้องรู้จักประหยัดกิน เฮา
โดย
ประหยัดกินก็คือบ่แม่นให้ว่าบ่กินอิ่มได๋ กินอิ่มแต่ว่ารู้จักว่ามาส่ำใด จำกัดส่ำใดหั้นนะ
โดย
เจ้ามาแบบคันมาน้อย มันก็บ่อิ่ม คันมาหลายเกินมันก็เหลือ
โดย
เฮาต้องรู้จักว่าเฮาสิต้องมาส่ำใด ว่าเฮามาน้อยก็บ่อิ่มแล้ว คันมาน้อย คันมาหลายก็เหลือ เด้อ
โดย
เพิ่นออกทางนี้บ่เขาบ่าวบอส
ผู้ได้ออกทาง
เอ้า
ไปผู้
ไปพุ่นนั่นได้นาอันน้องนั่นวะ
จักเนาะได้เงินแต่น้องใหม่แบบ
นาน้องหลานไปทางไหนจ้ะ
ไป ทางนี้ได้ไปทางนี้ก็ได้ จะไปทางเฮือน น้องดาวค่ะ
ไปทางนั้นก็ได้
แม่น
เอาไปว่าได้ทางน่ะ
จะไปกินอยู่พุ่นค่ะทางเฮือนนะวางเขาเห็ดนะเฮ็ดเวียก
มันบ่ต้องบาด
เลยน้องไม้ เลยน้องไม้บ่จักอย่าแบบกิน นั่นลุงแก้ว
ยันเพราะว่าเพิ่นนั่นเด้เพิ่นสิไปปั้นข้าวได้ค่อยได้ยินเพิ่นเว้านะ
แม่น อย่าไปปั่นเขาอยากเห็นเขาไปทางพุ่นเลย
เพิ่นสิไปปั้นข้าวแล้วเพิ่นชวนข้อยอยู่ไปปั้นข้าวหากินต้มเป็ดลุงแก้วบ่
แม่น
ข้อยว่าโอ้บ่ว่างแล้วข้อยว่าสิซื้อข้าวมาให้สาวตังอ้อนข้อยว่า
แม่น
เพิ่นชวนอยู่ดอกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานหมู่คู่น้องๆเพิ่น
แม่น
จ้ะๆ ก็คือดีใจนำมื้อนี้ได้ข้าวได้น้ำก็โอเคมื้ออื่นสิไปอีกบ่นี่เกี่ยวข้าวนะ
แม่น จะพาเบิ่งคันเขามาเอากับสิไปอีกมื้ออื่นสิไปลัดเบิ่ง
ไผมาเอาก็ไปเนาะ
แม่น ไปลัดเบิ่งว่ามันนี่ว่ารถเพ
เพราะว่าข้าวแถวบ้านนี่เด้เพิ่นบ่จ้างบ่นี่
บ่ได้จ้างนะยังหน่อยเดียวนึงเบิ่งกันนี่
ข้าวเพิ่นบ่หลายเนาะ
แม่น
คนแล้วเบิดละแถวบ้านนี่
ผู้แล้วผู้บ่แล้ว
เพราะว่าหลายคนคนส่วนมากมันบ่มีนาแม่นบ่
แม่น
บ่มีนาพี่น้องเนาะ
แต่บ่
ข้อยอยากจ้างอยู่แต่ว่าเว้าพื้นเงินพื้นคำมันก็หายากกว่าสิได้มาจ้างนะก็เลยฟื้น
แม่น
แบบว่าเกี่ยวเอาเอง
แม่น
คันจ้างบัดมื้อละ150,000สมมุติว่ามารับเนาะมารับแล้วไปเลี้ยงข้าวอีกเลี้ยงข้าวอีกก็คาบหนึ่งก็20,000บ่ได้อิ่มเด้แต่ละคน
แม่น แม่น
พี่น้องเนาะ สูตรสองข้าวก็เป็นมื้อ200,000นะ
แม่นบักกะเพนี่เด้ซื้อให้เพิ่นกินอีก
ชงกาแฟอีก
แม่น
เอาแล้ว
ผู้ละช่องผู้ละช่องนั่นแหละจะว่าจะค้นขึ้นไปก็ซื้อกาแฟ คำบ่ได้กินกาแฟบักคำว่าเมื่อยเขียวเขาเขาก็ได้กินกาแฟบักเขาเฮ็ดเวียกนะ ว่าบ่อยากคุมดอกนี่ค่ะเขาเฮ็ดเอง ไป หน้าคนละคนให้เขาไปคุ้มนี่เขาอยู่เทียงหน้ามีแต่คนงานเกี่ยวเองอะนี่
มีแต่คนงานเกี่ยว
แม่น
เจ้าของเทียงนะอยู่เสียงหน้าหาเฮ็ดกิน
แม่น บ่ได้คุ้มดอกอันนี้
ว่าดอกสิให้คุมจ้างแล้วจังสิให้คุม
แม่นเขาเฮ็ดเองเขาคือ
มีบ่อันคนให้คุมก็ได้
ผู้บางคนบ่จักแหละเขาคุ้มผู้บางคนเรารู้จักแหละเขาบ่คุ้มเขาเฮ็ดผู้เฮ็ดก็เฮ็ดอะไร
ผู้ขี่แบ้ก็มีบ่ไปนะ
แม่น
ไปว่าไปรับจ้างไปขี่แบ้นะ
แม่น
ขี่แบ้จังได๋เขาเอาเงินจ้าง
ບາງເທື່ອກໍຜູ້ໃຫຍ່ແຫຼະ ບອກໃຫ້ເດັກນ້ອຍເຮັດແຫຼະ ຊູເຮັດແມ່ ເຮັດແມ່ ເຂົາກໍເຮັດ ເດັກນ້ອຍ.
ດີ ດີ ດີ.
ພວກໄປບໍ່ມີນາກໍໄປກ່ຽວແຫຼະ. ແຕ່ຜູ້ໄດ້ກິນ ໝູ່ເຮົາຜູ້ເຄີຍໄດ້ກິນນີ້ກໍບໍ່ມີນາເຮັດໄດ້ນະ.
ໃຜ?
ຜູ້ວ່າເຮົາເຄີຍໄປລິດໄປຫົວໄປກິນໄປຫຍັງນຳເຂົາ.
ຜູ້ເຈົ້າຊື້ແນວກິນໄປສູ່ເຂົາກິນນະ?
ແມ່ນ.
ເຂົາກໍມີນາເຮັດ.
ແມ່ນ.
ໄປຮັບຈ້າງບໍ່?
ໄປຮັບຈ້າງນຳກັນນີ້ແຫຼະ.
ສ່ຽວເຈົ້າບໍ່?
ສ່ຽວຍັງ ລູກສ່ຽວແມ່ ແຕ່ເອີ້ນ ເຮົາບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນເຄີຍຫຍັງລະໄປ.
ເຈົ້າຄ່ອຍໄປສຳພາດລາວໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ລາວຊິໃຫ້ສຳພາດບໍ່?
ສຳພາດກໍ ລາວກໍໃຫ້ສຳພາດ.
ກໍຢາກຖາມວ່າເປັນແນວໃດ ລາວ ເຈົ້າຄືມັກໄປແທ້ເຮືອນລາວນະ? ລາວຊິວ່າແນວໃດ? ລາວຊິວ່າ ໂຢ ຂ້ອຍເທ່ ລາວຊິວ່າຊີ້ບໍ່?
ລາວບໍ່ໄດ້ເວົ້າດອກ ຫັ້ນລາວເບິ່ງຢູ່ຄລິບນະ ຄົນລະຄົນເວົ້າ.
ລາວເບິ່ງຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ ໂທລະສັບລູກລາວກໍເຫັນເດ້.
ລາວມີໂທລະສັບອີກລູກລາວນະ?
ແມ່ນ.
ລາວໄດ້ລູກແລ້ວ?
ລູກສາວຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນ ລາວກໍມີນາ ລາວກໍຊື້ກິນຄືເຮົານີ້ແຫຼະ ລາວກໍ.
ຈັກປີແລ້ວລາວນະ?
ໂອ້ຍ ກໍກວ່າແລ້ວ ແມ່ນຮອດແລ້ວບໍ່ 40 50.
ເອົ້າ ສະແດງວ່າລາວເຖົ້າກວ່າເຈົ້າເດ້ນະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ລູກສ່ຽວຫັ້ນ ເຮົາບັດເອີ້ນລາວເອີ້ນປ້າ. ເຄີຍໄດ້ຢູ່ ເຄີຍໄດ້ກິນຄືແບບນີ້ແຫຼະ ໄປລາວຫາໃຫ້ກິນ ແມ່ນຫຍັງ ລາວບໍ່ໄດ້ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ດອກ ເຄີຍໄດ້ກິນເລີຍ ໄປ ຄືແບບນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ແມ່ນດອກໃຫ້ຊື່ໆ ໄປໃຫ້ລາວກິນຫຼາຍກະ ບັດເຮົາບໍ່ມີລາວບັດຊື້ໃຫ້ກິນ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ດີ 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 ດີ.
ບັດນາງອ້ອຍ ຄັນບໍ່ມີເງິນໄປໂຮງຮຽນລາວກໍໃຫ້ເທື່ອ 2000 3000 ລາວໃຫ້.
ໂອ້
ໄປກັນອ້ອຍ ຄັນບໍ່ມີເງິນມາໂລດເດີ ປູລາວກໍໃຫ້.
ຄົນເຄີຍອາໄສກັນ.
ແມ່ນ.
ຊັ້ນສາເນາະ.
ແມ່ນ ຜູ້ເຂົາບໍ່ຈັກແລ້ວ ເຂົາວ່າມີແຕ່ວ່າໄປຊື້ໃຫ້ລາວກິນ.
ແຕ່ຄົນເຄີຍອາໄສກັນ.
ແມ່ນ.
ດີແລ້ວ ຄັນມີຄົນຮັກແພງກັນ ສະອອນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ມື້ໜ້າຂ້ອຍຊິສຳພາດດອກ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ວ່າເປັນແມ່ນແຕ່ສາວອ່ອນຊື້ໃຫ້ກິນບໍ່ ຂ້ອຍຊິຖາມດອກ ຫຼືວ່າເຈົ້າກໍຊື້ໃຫ້ລາວກິນຢູ່ນະ.
ແມ່ນ.
ຄົນທີ່ເຂົ້າໃຈຜິດເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຜູ້ໃດໃຈຜິດວ່າລາວເຫັນຄລິບວ່າລາວຈະຮ້າຍເດ້ເນາະ ວ່າມີແຕ່ວ່າຊື້ໃຫ້ລາວກິນ.
ແມ່ນ ຄົນເຮົາເຄີຍຮັກແພງກັນ ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ແບັດເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບັດໃຫ້ຕຸກເບິດ.
บ่เป็นหยังส่ำนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่ส่ำนั้นแหละคน เฮาต้องฮู้ความจริงแต่ละอย่างพี่น้องเบิ่งเอานี่ไปไว้ก่อนไปนอนเดี๋ยวพาลุกเด้
แม่น โดย ได้พาไปอย่างแอมนี่นะแอมวังมันแหละ อันเดียวก็ได้แอมวัง นางอ้อยหนัง
อันเดียวก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ อุ๊ยเจ็บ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 
มันแดดนอนนี่ก็ได้นี่มันนอนได้ แจ้งหมด
แต่กี้ได้เจ้าพากันนอนห้องน้ำได้ค่อยเห็นกับพระเฒ่าแม่นบ่นอนนี่
แม่นแม่น
เวลาจะนอนห้องน้ำตอนน่ะ
เรา ขี้งอลงหั่นแหละไป
เข้าห้องน้ำนะบ่
จังเดียวแม่นทายเบาทายหยัง ขี้ข้านลงขี้ข้านหยังเลยชวนขึ้นมานอนนี่
โดย สำหรับข้าวในมื้อนี้ก็เป็นของเงินของแม่ตู้เฮือง แล้วก็ แม่สมนัตเด้อ
โดย
เพิ่นฝากมาเทื่อเดียวกันนั่นแหละ กับซื้อผ้าห่มซื้อหลอดไฟ
โดย
เนาะเอ้าวันนี้ก็อยากให้ชาวแตงอ่อนขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
โดย
ฮะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณ
จะได้ขอบบุญขอบคุณ
แม่ตู้เฮือง
แม่ตู้เฮือง
แม่สมนัต
แม่จำนัด
ขอให้เพิ่น
ขอให้เพิ่น
และครอบครัว
และครอบครัว
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีไม่แห้ง
ความเจ็บไข้ให้หายโรคหายภัย
ขอบจิตให้ลูกให้ไฟ
ขอให้เพิ่น
ขอให้เพิ่น
สุขกายสบายใจ
สุขสบายใจ
บุญคุณในครั้งนี้ลูกหลานสิบ่ลืม คุณในครั้งนี้ลูกหลานสิบ่ลืม ว่าบ่เป็นบ่
เลย โดย
อ๋อจังใดก็ อัน นบเอาบุญเอาคุณนำเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็ฮักแพงเฮาแล้วเพิ่นจังซื้อข้าวให้เฮาว่าซั่นซะ
โดย
อ๋อติดต่อพี่น้องเอ้ยเอ้า จังใดก็เบาลีก็ขออวยพรให้เพิ่น ทั้งสองครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะแม่ตู้เฮืองแล้วก็แม่สมนัตให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บ
โดย
จะได้ความไข้อย่ามีขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ให้เบาลิเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ support เบาลิตลอดมาเนาะเบาลิก็สิเฮ็ดดีที่สุดทำที่เบาลิมีความสามารถหรือว่าเฮ็ดได้เบาลิก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมีหยังกับเบาลิสิบอกสิรายงานอย่างตามตรง ว่าซั่นซะเนาะเรื่องราวเพราะว่าเฮาต้องตรงไปตรงมาก็คือยามนางแตงอ่อนบ่ว่างเฮาก็บ่ทันซื้อแบบว่าเราว่างไม่ได้เฮาก็ซื้อมาแล้วก็สิโจมไปให้เราเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อสาวแตงอ่อนเด้อเอ้าบัดนี้จังไดสบายดี
โดย สบายดี
สบายดีพี่น้องเด้อ